อิ่วก้วย ขนมแปลกแต่อร่อย แต่คนโคราชเรียกว่าขนมโอชิน หากินยากมากๆ ไม่ว่าทำขายที่ไหน คนก็ต่อคิวยาวๆได้รับความนิยมมากเลยครับ เป็นของว่างสไตล์จีนๆที่ไม่ค่อยมีคู่แข่ง ถ้าหากว่าใครอยากหาอะไรทำขายที่ขายดีและคู่แข่งน้อย ก็แนะนำเมนูนี้เลยครับ เราจะมาเริ่มจากการทำไส้ก่อนเลยนะครับ เราก็จะสับกระเทียมกันก่อนนะครับ บี้ก่อนนะครับ พอบี้กระเทียมเสร็จแล้วเราก็จะสับกระเทียมกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะครับ แครอทนะครับ เราก็จะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ ฟักทองเราก็จะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันครับ ต่อไปนะครับเราจะมาสับแครอทฟักทองเห็ดหอมวุ้นเส้นแล้วก็จะมาซอยกะหล่ำปีกันนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราก็จะมีผู้ช่วยมือหนึ่งของเราครับ นั่นก็คือเครื่องปั่น Marvel X เอ็ม วี สองแปดเก้า ตัวนี้นะครับ หรือที่เราเรียกกันจนติดปากแล้วนั่นก็คือเครื่องปั่น Marvel X เซเว่น in วัน นะครับ ซึ่งเครื่องปั่นตัวนี้นะครับก็อยู่กับเรามานานแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยครับ แล้วก็เครื่องปั่น Marvel X เอ็ม วี สองแปดเก้า ตัวนี้นะครับ ก็ยังสามารถทำได้ทั้งบด สับ ปั่น หั่น ซอย ขูดสไลด์ หั่นเป็นเส้นได้ด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะมาสับตัวฟักทองกันนะครับสำหรับเครื่องปั่นตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวใบพัดมาให้นะครับ เราก็จะประกอบให้ตรงล็อกนะครับ ตัวแม่เหล็กตรงนี้ก็จะต้องตรงล็อกด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่ตรงเครื่องก็จะไม่ทำงานนะครับ เราก็จะเปิดฝาออกมา ใส่ฟักทองลงไปครับ เป็นฟักทองที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะครับ หั่นให้มันเล็กหน่อยนะครับ ใส่ให้ตรงล็อกครับ แล้วเราก็กดปั่นได้เลยนะครับ ไม่ถึงห้าวินาทีเลยนะครับ สับเรียบร้อยแล้วครับ เราจะสับแบบหยาบๆพอนะครับ ต่อไปเราก็จะมาสับแครอทกันนะครับ ใส่แครอทที่เราหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเมื่อกี้ลงไปครับ สับแบบหยาบๆพอนะครับ เห็นไหมครับว่าเราใช้เวลาแค่แป๊บเดียว และที่สำคัญนะครับ เมื่อกี้คือเราไม่ได้จับตัวเครื่องเลยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็ยังยึดติดกับพื้นผิวหน้างานอย่างแน่นเลยนะครับ ไม่มีการสั่นสะเทือนเลยนะครับ เราก็จะนำแครอทพักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะครับ ก็จะมาสับเห็ดหอมกันต่อเลยนะครับ เห็ดหอมนี่เราใส่ลงไปทั้งดอกเลยนะครับ เราก็จะนำใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาสับวุ้นเส้นกันต่อนะครับ เราไม่ต้องสับให้ละเอียดมากนะครับ แค่นี้ก็พอครับ เทใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะครับ และต่อไปก็จะเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันของเครื่องปั่นตัวนี้นะครับ ซึ่งสามารถซอยกระหล่ำได้ด้วยนะครับ จะมีใบมีดแยกให้มาอย่างนี้นะครับ ก็นำใบมีดประกอบเข้ากับโถปั่นได้เลยนะครับ เราก็จะนำกระหล่ำปีนะครับ ใส่ทางลงด้านบนนะครับ สไลด์กระหล่ำปีได้เลยครับ อันนี้จะเป็นกะหล่ำปีที่เราสไลด์มานะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเส้นสวยเลยนะครับ เราจะมาผัดไส้กันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเทน้ำมันใส่กระทะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เราก็จะใช้ไฟกลางนะครับ กลางค่อนอ่อนครับในการผัดไส้ครับ ใส่กระเทียมสับลงไปนะครับ ผัดให้กระเทียมหอมนะครับ ขั้นตอนนี้ใครจะใส่เนื้อสัตว์ก็ได้นะครับ ตามด้วยแครอทสับนะครับ ฟักทองสับ เห็ดหอมสับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ ตามด้วยกะหล่ำที่เราซอยไว้นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตามด้วยวุ้นเส้นนะครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายครับ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรมครับ ผงปรุงรสเห็ดหอม ผงชูรส พริกไทยป่น คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วเราก็จะนำไส้นะครับ มาเทใส่กระชอนพักให้สะเด็ดน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำแป้งห่อไส้กันเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ เราจะนำตัวมันเทศนะครับ มานึ่งนะครับ เราก็จะนึ่งมันเทศให้สุกได้เลยนะครับ พอเรานึ่งมันเทศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำมันเทศมาเทใส่อ่างผสมนะครับ ร้อนนะครับ ระวังด้วย แล้วเราก็จะบดมันให้ละเอียดได้เลยนะครับ พอมันเทศของเราละเอียดแล้วนะครับ เราก็จะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ แป้งข้าวเหนียว แป้งโมดิฟาย ตามด้วยเกลือป่นครับ เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ จะค่อยๆทยอยเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ พร้อมกับการนวดแป้งครับ ขออนุญาตใช้มือเปล่าเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ทำการนวดแป้งได้ดีกว่าครับ
Okay.
วิธีการเช็คดูนะครับว่าแป้งของเราใช้ได้หรือยังนะครับ เราจะทำเป็นเส้นๆนะครับ เสร็จแล้วเราพับขึ้นมาอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดตัวแป้งไม่ขาดออกจากกันเนี่ยก็แสดงว่าใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆนะครับ มาคลุมปิดพักแป้งไว้ครับ เราก็จะพักแป้งเป็นเวลา สิบ นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวอีก สิบ นาทีเรามาเจอกันครับ หลังจากที่เราพักแป้งจนครบเวลาแล้วนะครับ เราก็จะนำแป้งขึ้นมาครับ ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆนะครับ เห็นไหมครับว่าแป้งจะไม่ติดมือเลยนะครับ พอเราแบ่งแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการห่อครับ เราก็จะค่อยๆคลี่แผ่นแป้งออกมาครับ ให้เป็นแผ่นกลมๆนะครับ พอคลี่ออกมาเป็นแผ่นกลมๆประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็จะนำไส้ที่เราผัดไว้ตอนแรกนะครับ ตักขึ้นมาครับ วางลงไปในแผ่นแป้งนะครับ พอได้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะค่อยๆจีบขึ้นมาครับ จีบเป็นสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับจะทำประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาวางพักไว้บนถาดก่อนนะครับ บี้ให้มันเป็นแผ่นกลมๆนะครับ ค่อยๆบี้ค่อยๆขยายออกนะครับ พอได้ประมาณนี้แล้วเราก็จะตักไส้เข้ามาครับ แล้วเราก็จะจีบให้เป็นสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ หรือใครจะปั้นเป็นก้อนกลมก็ได้นะครับ ออกมาเป็นสามเหลี่ยมกระจับอย่างนี้เลยนะครับ นำไปวางพักไว้บนถาดก่อนครับ ซึ่งบนตัวถาดนะครับ เราก็จะคลุมด้วยผ้าขาวบาง ชุบน้ำหมาดๆอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวแป้งกับตัวไส้ที่เราเตรียมไว้จะหมดได้เลยนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็จะเป็นตัวขนมที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นวิธีการทอดนะครับ สำหรับวิธีการทอดเราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะครับ แล้วก็จะหยิบตัวขนมมานะครับ แล้วก็หย่อนลงไปในน้ำมันได้เลยครับ เราจะค่อยๆทยอยทอดทีละนิดนะครับ อย่าทอดเยอะนะครับ ถ้าเกิดทอดเยอะเนี่ยเดี๋ยวตัวแป้งมันจะติดกันแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไม่ทันนะครับ ก็นำขึ้นมาพักไว้บนตะแกรงครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับขนมอิ่วก้วยของเราครับ หน้าตาจะประมาณนี้เลยนะครับ
หรือคนโคราชจะรู้จักกันในชื่อขนมโอชินนะคะ ทำไมถึงชื่อขนมโอชินก็ไม่รู้นะ ใครเป็นคนโคราชช่วยมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ แล้วเป็นขนมที่หากินยากมาก ที่แน่ๆคือในจังหวัดที่อีฉันอยู่ตอนเนี้ยไม่มีขาย แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงไม่มีขายนะคะ ก็เลยคิดว่าต้องทำกินเองแล้วแหละนะ กำลังคิดอยู่ว่าจะทำขายดีหรือเปล่า
แต่วิธีทำง่ายนะ
ง่ายกว่าที่คิดเนาะ
ใช่
โอเค มันก็มายากตรงแค่ตอนห่อว่าห่อยังไงให้สวย แต่ถ้าเกิดทำบ่อยๆ มันก็จะชำนาญแล้วมันก็จะทำง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาอะไรทำที่ขายแล้วไม่ค่อยซ้ำใครนะ ก็แนะนำเมนูนี้เลยนะคะ
ก่อนที่เราจะไปดูต้นทุนกันนะครับ เรามาลองชิมกันก่อนเลยครับ
ขอชิมด้วยครับ
อืม ไม่เอา
จริงๆเจ็บคออยู่เนี่ย ไม่กล้ากินของทอดแต่ว่านี่เมนูโปรดอ่ะ อยากกินขอกินหน่อย อืม น้ำตาจะไหลอ่ะ
รสชาติที่คุ้นเคยนะ
เออเนี่ยแหละ นี่คือขนมโอชิน ที่แบบเวลาไปโคราชทีไรต้องไปซื้อกินต่อคิวยาวมาก เออ ต่อไปก็คือไม่ต้องไปถึงโคราชละทำกินเองก็ได้นะคะ อืม แต่ว่าคือขนมเนี้ย เวลาจะฝากใครซื้อมามันก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันต้องทอดแล้วกินเลยนะคะ
ต้องกินตอนร้อนๆถึงจะอร่อย
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะทำขายนะ ก็คือต้องแบบอย่าทอดทิ้งไว้ทีเดียวเยอะๆนะ ต้องแบบทอดแล้วก็เสิร์ฟเลย แล้วก็บอกลูกค้าว่าคือทอดแล้วต้องทานเลยนะ ถ้าเกิดว่าเก็บไว้เกินสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยมันจะเริ่มหายกรอบมันจะไม่ค่อยอร่อยแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าอันเนี้ยเราจะใช้แป้งแบบพิเศษ เพื่อช่วยให้มันกรอบขึ้นแล้วก็ตามนะ แต่ต้องไม่ลืมว่าตัวไส้มันมีความชุ่มฉ่ำมากนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าให้แนะนำนะเคล็ดลับสำหรับสูตรนี้นะคือหลังจากผัดไส้เสร็จแล้วต้องเอาไปผึ่งไว้บนตะแกรงให้มันแบบแห้งสนิทมากๆเลยนะคะ ให้มีความชื้นเหลือน้อยที่สุดอะเนาะ เวลาที่เราเอามาห่อไส้เนี่ยแป้งมันจะได้คงความกรอบได้นานอยู่นั่นเองนะคะ
Okay.
เรามาดูต้นทุนกันเลยนะครับ สำหรับต้นทุนรวมทั้งหมดจะอยู่ที่ สี่สิบแปดบาท เก้าสิบสี่ สตางค์ครับ ทำออกมาแล้วได้ประมาณ ยี่สิบ ชิ้นนะครับ ก็เฉลี่ยชิ้นละ สองบาท สี่สิบสี่ สตางค์ครับ
ส่วนใครที่อยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยนะคะ อย่างเช่น คอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งต่างๆ คอร์สหมูทอดตลาดนัด คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สสเต็กห้องแถว คอร์สลอดช่องสายรุ้ง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สแซนด์วิชย่าง สามสิบ ไส้ คอร์สน้ำเยลลี่และอิตาเลียนโซดา และคอร์สที่ได้รับความนิยมมากๆ นั่นก็คือคอร์สชาชง สิบ ชนิดค่ะ ที่จะมีทั้งชาแบบหนืดๆ แบบที่กำลังได้รับความนิยมกันอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วก็มีทั้งชาแบบใส่ขวด ชาแบบประหยัดต้นทุน ที่สามารถเอาไปทำขายแล้วเก็บไว้ได้นาน ไม่บูดเสียง่ายค่ะ ซึ่งแต่ละสูตรจะไม่ซ้ำกับที่เคยสอนไว้ใน YouTube นะคะไม่ว่าสนใจคอร์สไหนก็ทักหาแอดมินไปได้ที่ข้อความของแฟนเพจเชฟแว่นได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ